โอ้ยยังอ่ะ โอ้ยบ่อยากเลย
ไปกันหน่อยมันสิเหงามือก่อนเว้ย
เออ
มันสิเหงามือแม่
อย่าไปกำมันแห้งลูก คนละคนเขาแลนนั่นเนี่ยเฮ็ดอื่นเนาะ
ดาราแม่ดาราไม่พ่อแม่นะแม่
ดารา
พ่อซื้อตัวมาเว้นหอยได้น่ะ
จักตัวบ่
นั่นเร็ว
ได้แล้วไปแล้ว ได้ไปแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรชัยเต้ยเสด็จละเพิด Official นะครับ
แทบช็อกเลยเลยบัน
แทบช็อก
แทบช็อก แทบช็อก
แทบช็อก
หลังหลังเสร็จประชุมแทบช็อก เอาไปแกล้งมุง ไป
แทบช็อก เมื่อเจอสิ่งนี้ แทบช็อกเมื่อเจอ
เอาไปแกล้งคู่ปอแล้วมัน
ฝากพี่ฝากน้องให้มือเนี่ย
เอามือ
สิบห้าเนี่ย
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเนี่ย
เอาเอาเนี่ย
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
มาดิแม่มานี่วันมามือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดาราพ่อได้สิเหงาก่อนโอ้ยโอ้ยเรือเรือไทยเนี่ย
เข้า
เขาคุ้มด้วยครับเขาคุ้มสามร้อยสี่สิบห้าบาท
สามสี่ห้าครับพี่น้อง
แม่นบ้านสิบสี่สิบห้าสิบหกนุ่นดำดงมาสิบเจ็ด
มันก็ไกลขึ้นแล้วนั่น
เอามันก็อึงมันจิมันจิออมอาบออมอาบเออเออ
คนท่านไปยออะไรคนยังฝันอ่อนอยู่ คนยังฝันอ่อน
ว่าแต่มันไกลขึ้นนะเพราะว่ามันคู
บ่
เนี่ยนะมันมันพองโตแม่มันมีแต่เรามันพองโตคือมัน
เสียงมันส่งเสียงเหรอ
ถ้ามันหดแปลว่ามัน
เอื้องหอยอะไรก่อนเอื้องหอยก่อน
โอ้โอ้
มันน้องคู่ไหมห้อง
มันไกลเลยล่ะ
เอา เดี๋ยวไปก่อน ดาราดาราเขาไม่ใช่พร้อมทำการแสดงนี่ เออยิงไม่ยากคนนี่
นี่บุกตามถึงบ้านเลยยกมาทั้งบ้านเลย
ไปบักขามไปได้เนี่ย เราจะไปจับ
ฝาก
อ่า
เอิงอ่าง
นี่เลยนะฮะ
เอิง
ไปเช็คข้าวมานี่ได้ล่ะ พากันทายคอนเทนต์บนม้วนกันบัดนี้ หลังห้างบัดนี้
นะครับพี่น้องครับหลังจากเสร็จประชุมแล้วนะครับ <laughs> เกิดเหตุการณ์แทบช็อกนะ
ยืนอยู่บ้างคุณลา
ไอ้ท่านหาเต้นพ่ออยู่ตอนนี้จักอยู่ใส่ บ่เห็น
แม่มึงได้ยูทูบแทบช็อกมาแล้วแม่
แทบช็อก
แทบช็อกป่ะ เห็นซุมือบ่
ป้
ป้า
อ่าเบิ่งแต่
า
แต่จะเป็นแมวล่าเหมือนกันนั่น
เสื้อที
เอาเรื่องพ่อได้สิตายเนี่ย นี่หน่อยโอ้ย
เอาคือล้างมือแล้วคือไปเล่นอีก
เรียนมาไวไว สิเงามือพันนี่
เอาเอาดินดินเฮียน่ะ
มันเหย้ากันเลยแม่นี่แม่
มีสองตัวเอามันอย่างสองตัวไปปล่อยมัน
เออพี่ปล่อยแล้ว
เอาไปปล่อย
เขาเอินว่าเอินบาดนี้ แปมไปอาบน้ำเนี่ยเด้อมันเดือดแล้ว
อาบแล้ว
จักมือจักมือหลานประเทศกันบ่แต่เขามาเจออุ้งอิงกับพ่อโจนี่ครับนี่เอา
ไม่ได้เคลียร์ปัญหากันเด้อ
เลยลงก่อนมีจิตก่อนได้ไหม
เออ
เอามือไปจ้อง
หานิ้วได้จิ
บาสคนเบิ่งหาสี่หาแสนแล้ว คนเบิ่งสี่แสนกว่า
อันนี้คือคลิปนั้นเอาตรงว่าไม่ใช่ว่า
ไม่ได้ตั้งใจ
นะครับพ่อแม่ว่าเอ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 าคนละอันไปที่เลยพ่อแม่เลยครับคุยเดียวกันเลย
ไม่ได้ตัดต่อเลยจี
แค่แค่ไม่ได้คิดอะไรเลยเดียวกันไม่ว่าพ่อแกล้งหนูว่าแหละพ่อได้แกล้งไม่ได้แกล้งดอกไม่ได้แกล้งดอก ไปแล้วไปแล้ว
เป็นในอาการ
เต็มหามือเขาคุ้มครับพี่น้องเขาคุ้มนี่เลยครับสามร้อยสี่สิบห้าบาทเงินให้เดินไป
สามร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับพี่น้องขอบคุณนะครับสิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เมียนมากตัวนี้โอ้ย
สามหมื่นเลยเนาะ ครับสำหรับนาเวทีตอนนี้ครับพี่น้องกำลังกำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับ อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอ้ไปฮื้อมาเป็นแต่แซ่บเถอะเนาะตัวไงแท้ไป ออกมาหาเลาะซื้อกับเขาวครับ เจปิ้งหมูตำมะฮง ขณะนี้เวลา สองทุ่มนะครับ
ผสมสารสกัดจาก ขวดใหญ่ๆแค่ สิบบาทหาได้ที่
ไปนะครับ
ร้านสะดวกซื้อ
หรือที่มีตู้แช่นะครับอยู่ตามร้านสะดวกซื้อที่มีตู้แช่แช่เย็นๆนะครับก็จะได้รสชาติที่หวานหอม
เอาน้ำแข็งบดใส่แก้วแล้วเทใส่
ไม่ต้องผลเอา
โอ้ยอึ้งบ่
ใช่มีแต่อึ่งไข่ด้วยเมื่อเช้านี่อยู่ที่ตลาดนี่อยู่ตลาดมีแต่อึ่งไข่
นี่แหละกินเป็นเหรอ เออ
เออเต็มอยู่
กินเป็นอยู่บ่เอิงอ่ะ
คันบอกน้ำลายแตก
นี่แหละ
นะ
กินเป็นบ่เอิง
อุ้งอิงกินเป็นแต่อึ่งเซเว่น
เป็นบ่
บ่กินแต่กบมีสิวจ้ะ
ใช่ ฮะไม่อยากกลัวไม่สิว
บ่กินบ่กินแต่กบหิวสิวบ่ได้
เอาพ่อ
ฮะ
กบมีสิว
พี่ใส่
สังเกตเบิ่ง
เอาอยู่อยู่หลังหันหลายตัวอยู่สิ
อยู่หลังคานั่นล่ะมันมีสิวอยู่ข้างหลังน่ะ
ชี้ข้าง อุ้ยกบมีสิววะนี่แม่ ว้ายเว้ยว่าสิไปลองเบิ่งอยู่หลังหันนี่เห็นกบมีสิวหลายตัวอยู่ข้างหลังสัน
ไปเลยค่ะ
อ่ะไปอาจารย์เอา
กลับคืนมา ในวันที่สายเกินไป อายคงหนีไปมีฮักใหม่ เห็นใจคนรอบ้างบ่น้ออายหากบ่เคยจางแต่ตัวน้องนางต้องห่างไกล แต่ก็ยังฝังใจ หลายปีผ่านไป น้องยังคอยหา สแบงต้นเก่าที่เคยบอกรักฮักแพงแก้วตา วันนี้น้องหวนคืนนา อยากให้รู้ว่าน้องนี้ ยัง รอ คนรอแนวมันหอละโนอายโนอายหรือทางใจไอเหินห่างสร้างมาป่าปล่อยห่าง ปล่อยห่างให้นั่งเศร้าดอกหัวใจ คนเคยสัญญาใจว่าฮักแท้สิดูแลเบิดทุกอย่างสร้างมาทิมให้อ้างว้างให้นั่งเศร้าอยู่ผู้เดียว เขียวเขียวใบสะแบงก็ยังเข้ม แต่ก็แข็งเป็นตานาย คือจังน้องนั้นฮักอายบ่มีนายดอกเปลี่ยนแปลง ใจแดงแดงบ่ลืมดอกอายสร้างลืมไหลคักแท้นอคนเฮานั่งทนเหงาท่าเจ้าสู่มือเกือบเป็นตาย ย้อนตัวอาย นั่งเศร้าฟูมฟายเลี้ยวมองหาอายไปอยู่ใส จำใจต้องรอเรื่อยไปบ่ฮู้เมื่อใดสิได้เห็นหน้า นับจากนี้ไป สิบ่มีไผ ดอกเด้ออายจ้าสิเฝ้ารอวันที่อายขึ้นมากลับคืนมาหา สาวนา คน รอ ขอบคุณค่ะ